สวัสดีครับ มาดู นวมอาจารย์ดังกันนะครับผมนวมอาจารย์ดังแล้วก็เจ้าพ่อปากแดงนะครับ ไปตรวจเรียงเบอร์นะครับ ดู นวมอาจารย์ดังกันนะ ผลงานงวดที่แล้วนะทุกคนนะ ดูผลงานงวดที่แล้วก่อน เอาตรงไหน นี่ก่อน ทางซ้าย คือออกไปแล้ว ทางขวาคือของใหม่ งวดที่แล้วหลุดนะครับทุกคนนะ งวดที่แล้วหลุดแล้วนะ โอ้โหชาลีแหละ <coughs> งวดที่แล้วให้สอง สองสามห้าอ่างวดนี้ สี่เจ็ดแปด อืม ใครที่รอ แคปหน้าจอเลย ใครที่รออยู่นะ อันนี้ของใหม่ นี่ของใหม่ งวดที่แล้วหลุดหมดเลยทุกคน แหมนี่เข้าเก้านะ ตรงนี้ไม่เข้าเลยนะ งวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะ นี่นี่ เลขวิ่งล่างเข้าหนึ่ง นะ นี่วันนี้ สามคิงก็หลุดนะครับงวดที่แล้วหลุด พากันหลุดหมด ศาลาแดง ศาลาแดงงวดที่แล้วเข้าบนนะล่างไม่เข้านะ เด่นบนเข้าเก้านะ เนี่ยมัน ถ่ายยากนะทุกคน ผู้สอยดาวงวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ ผู้สอยดาวไม่เข้าที่ กันเด็ดดวงก็ไม่เข้านะงวดที่แล้วให้สอง สูตร วี ไอ พี งวดที่แล้ว สูตร วี ไอ พี เข้าแค่หลักสิบนะ ร้อยหลักหน่วยไม่เข้านะครับทุกคนนะ บนล่างนี่ก็ไม่เข้าที่เหลือ แล้วก็เลขอมตะก็ไม่เข้านะทุกคน ส่วนบนล่างนี่ก็ไม่เข้าที่แล้ว งวดนี้ให้ไปที่สี่ห้าเจ็ด สูตรอมตะเงินล้าน อยากให้ดูตรงนี้นะนะ ตรงนี้มันจะ มันจะเข้าดี เนี่ยอิสรภาพนักคิดภูธรเนี่ยเด่นบนเด่นล่างเนี่ยจะเข้าทุกงวดนะบอกไว้ก่อน เข้าทุกงวด แล้วก็แม่ฝัน แม่ฝันนี่ก็ เข้าทุกงวดเหมือนกัน สนามศึกกับสามเครือ เนี่ย สามอันเนี่ย น่าติดตาม นะ ล่างงวดนี้หนึ่งสามห้าแปดนะ บนหนึ่งสี่หกแปด อันหัวเสืองวดที่แล้ว หัวเสืองวดที่แล้วเนี่ยเข้าหกหนึ่งนะครับด้านหัวเสือ เข้าหกหนึ่ง การทรายงวดที่แล้วเก้าศูนย์ห้า ดูตรงนี้ก่อน มหาเทพมหาเทพ มหาเทพงวดที่แล้ว เขาก็มีใกล้เคียงนะครับทุกคนนะ มี หกห้าเก้านะ เป็นเลขเบิ้ลไงเลขเบิ้ลเลขห่าง มันก็อาจจะหลุดได้นะ นี่นะ เอา อันเนี้ย ดาวเมืองย่าโม มาประสานกับนักคิด อิสระ อิสระภาพนักคิดภูธรเนี่ยได้นะ ชนกันได้นะทุกคนนะ ชาติจา ชาติจางวดที่แล้ว ไม่เข้านะทุกคนนะ ให้สองห้ามา โชคฉลองห้าดาวเข้าเก้าเด่นเก้า ให้เก้าสองเก้าสามเก้าห้าแต่ไม่มีเก้าหกนะ อันนี้ นำใช้เขต งวดที่แล้วไม่เข้านะครับทุกคน ว่าเลขเด่นก็ไม่เข้าตรงนี้ เดี๋ยวที่มาใกล้ๆหน่อยดิ เป็นจ๋าเป็นจ๋าก็ไม่เข้าอาจารย์แก้วงวดที่แล้ว ในฝันเข้านะเข้าเลขเด่นเจ็ดเออไม่ใช่หกเดี๋ยว นั่งสุดคิดเก้านะงวดที่แล้ว ยอดเลขสนาม งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ แล้วก็อาจารย์มีโชคเข้าไปที่เก้านะ บน ตรงนี้เข้าหกนะตรงนี้นะ ก็เลขหก สิ่งที่ อยากแนะนำที่สุดก็คือตรงนี้ นี่นะ มันจะเป็นยังไงไม่รู้นะทุกคนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยว อะไรมืดเนี่ย มันเหมือนฝนจะตกไง ที่เน้นก็คือตรงนี้นะทุกคนนะ นี่บนนี่ล่าง ล่างเข้าทุกงวด บุญบันดาลงวดที่แล้วไม่เข้าบุญบันดาลให้ห้าแปด ยอดขวัญก็ไม่เข้าที่แล้ว ตรงนี้เข้านะตรงนี้ ตรงนี้เข้าหกเก้าเนาะแต่ไม่มีหกหนึ่งนะทุกคนนะ มาดู แล้วก็ปากแดงกันนะทุกคนนะ มาดูแล้วก็ปากแดงกัน ก็ปากแดงเราก็งวดที่แล้วหลุด นะทุกคนนะ นี่ งวดที่แล้วหลุดนะ สองสามห้าแอดก็ตัดตรงนี้สองสามห้านี่มันออกหกเฉยเลย เออ เพราะเลขเด่นแอดมีสองสามหก บน นะ ส่วนตรงนี้เข้าเก้านะ เข้าตรงนี้งวดนี้มี อะไร หกเจ็ดสี่นะทุกคนนะ เจ็ดสี่ ตรงนี้ มาหมดเลยได้ไหม มองเห็นไหม น่าจะเห็นอยู่นะทุกคนนะ หมดทีเดียวเลย ลมเริ่มมานะทุกคนนะ ฝนจะตก มองไม่เห็นนะ ตัวใหญ่ดีกว่านะทุกคนนะ นี่เอาทีละสองนี้นะ ก็เพราะปากแดงงวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ มีสองหกหกสองแล้วก็เก้าสองเก้างวดที่แล้ว จอมขมังเวทก็ไม่เข้างวดที่แล้วไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะงวดที่แล้วนะ ท้ายที่สุดก็ไม่เข้านะทุกคนงวดที่แล้วให้แปดมาเนาะ ให้แปดมางวดที่แล้ว ที่สุดล่าง ก็ให้ห้ามาเนาะ มันก็เลยไม่เข้า มาตะเคียนตะเคียนกับ ตัวนดพยากรณ์ ผม เน้นลงที่ ตัวนดพยากรณ์นะทุกคนนะ งวดที่แล้วเข้าหกหนึ่งนะ หนึ่ง ล่าง อันนี้ล่างงวดที่แล้ว นี่ไม่เข้านะ ร้อยสิบหน่วย แม่ตะเคียนให้โชค สี่ห้าหก ก็ สามสี่แปดใช่ไหม สามสี่แปดเนี่ยดู นักคิดภูทรมี หนึ่งสาม ห้าแปดนะครับทุกคนข้างล่างนะ หนึ่งสามห้าแปดข้างบนมีหนึ่งสี่หกแปด ชนกันที่สี่นะ ตรงนี้ เลขเด่นตรงนี้เข้าบ่อยนะทุกคนนะ งวดที่แล้วหลักหน่วยเข้านะหลักไม่เข้า เข้าหกงวดที่แล้ว หมอพรเทพหลุดงวดที่แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้ว ไม่ว่างวดไหนๆก็รวยได้ ตรงนี้เข้าเก้าหกนะงวดที่แล้วนะ อาจารย์สิบสำนัก ชิ้นของหลอดงวดที่แล้วหลุด เดินเขาเข้าออกออกแล้วเนี่ยนะ ตรงนี้ก็น่าติดตามนะทุกคนนะเพราะว่ามันเข้าทุกงวดนะอันนี้หลุดนะงวดที่แล้วหลุด ตรงนี้จะเข้าทุกงวดสิบหน่วยข้างบนนะ อันนี้ล่างนะ การเอกราชงวดที่แล้วเข้าเข้าเลข เลขหก นี่บนนี่ล่างนะ ทีมงานอาจารย์ทองเนี่ยงวดที่แล้วเข้าหนึ่งล่าง บนหลุด นี่งวดนี้นะ ใครที่รอก็มาแคปหน้าจอเด้อ สำหรับคลิปนี้นะแอดขอจบเพียงแค่นี้เด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ